สวัสดีครับเร็ว พูดสวัสดีครับ
ไปนะครับ
มองกล้องด้วย วันนี้น้องโตโน่ น้องโตโน่จะไปไหน
เอาไข่
ไข่อยู่ไหน
ไก่
พาพ่อไปดูหน่อยเร็ว โอเค ไปจับมือ แล้วโตโน่เดินก่อนเลยลูก
มันนี่มันว่าได้มืดอะ
มันสว่างแล้ว จะเอ๋
มันบ่มีฮักแล้ว
เออ นี่เป็นแปลงผักนะครับ ไก่มันคือรองอ่ะ
แล้วว่าให้ มาเก็บไข่
อ๋อ ไป
แล้วว่า ให้มัน
ไหนไก่ตัวโหนอยู่ไหน
เนี่ย
อู้ไก่มันหิวข้าวด้วยนี่
อย่ามาลุ้นไหลฟัง เอีย
มันวิ่งตามมา นี่นะครับ พา ลูกชายมาเก็บไข่ เดี๋ยวพอไปเอาอาหารไก่กันเด้อแป๊บนึง ครับผมพ่อมาแล้ว มันใครจะฟ้องลูก
ไข่แล้ว ตอนนี้
เหรอ ครับให้อาหารไก่นะครับ อะลูก นี่อาหารนี่เอิ้นไก่มาเร็ว มาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ให้มันมากินเร็ว
ไปขอโทษตอนนี้มันบอกไข่
ไม่ อย่าสะตีเลย เราอย่ามาแก่กันนะลูก ตั้งไว้นี่ตั้งไว้ไกลๆกัน ไหน ไหนไข่ไก่ตัวโน มันออกไข่ยัง มันออกไข่ยักฟองเนาะ นี่ครับมีตัวหนึ่งกำลังจะฟักไข่
เหลือ
ไป เดี๋ยวมันล่มลูก
อันนี้มันไว้เห็นยังเนี่ย
นี่ครับ
อันนี้มันไว้เห็นยัง
ไว้ให้ไก่นอนไง
อันนี้มันไว้เห็นยัง
ให้ไก่นอนยามคืนไง
อันนี้นอนจะตกวะ
นี่ครับกำลังฟัก
อันนี้มันนอนจะตกอันนี้
ออกไข่ได้3ฟองเลยตอนนี้ นี่ก็เป็นไก่ ที่สั่งมาชุดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ละ พร้อมไข่แล้วนะครับ10 โต นี่เป็นไก่ที่ สั่งมานะครับเพิ่งมาถึง มื้อวานนี้ มันก็ยังบ่คุ้นกันนะครับ
อันนี้มันยังบ่คุ้นกันเลย อันนี้คุ้นกัน
พวกนี้สิเป็นไก่ที่สั่งมาเพิ่ม10 โตนะครับ
มันมีหลายสีบ่
ไปเก็บไข่ไปเก็บไข่มาไว้เร็ว เดี๋ยวมันจะตกใจฝ่าไข่มาเร็ว โอเคไม่พอ จักฟองนี่ นับดู
โอเค
1
ตาแปหนึ่งนี่คือหนึ่ง
2
นี่คือหนึ่ง
2
สอง
3
นี่คือสี่
ไข่3ฟอง มีไข่จักฟองลูก
สี่
โอ้ยสี่จังไหน3ฟองเฮ้ยมาพอถือ
มันมีตัว
อ๋อ
พอเราจะออกยังไง
ไป
พอเราจะออกยังไง
ไป ไหนไข่ ไข่อยู่ไหน เนี่ย
ตัวเอาไปแล้ว
เหรอ นี่ก็เป็น ไก่เนื้อครับ
ไปเหนื่อยมันจะกลาย
ไก่เนื้อไผ
โอ้ฟ้าฟูแล้ว
ยิ้มหวานให้ด้วยหน่อย
สีขาวมันคืออย่าง
มันคือเปลือกไข่ไงนี่คือฝุ่นไปเอาไปเก็บไว้ลูก
สีขาวอ่ะ
จุดเริ่มต้น <laughs> ยังไงก็ มีไข่กินซุมื้อนะครับแทบบ่ต้องซื้อเลยบัดนี้ มูมู นี่ ครับ นี่ก็แพ็คเสร็จแล้วนะครับ จะเอาไข่ไปขาย โตโน่จะเอาไข่ไปขายบ่ ไป